ค่ะสวัสดีนะคะ มาพบกับอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะ
โอ้ยได้ไหมครับ
อากาศเย็นๆหนาวๆนะอ้วนน้อยมงคลชัยของเรานะนอนพิงไฟ นะคะแม่ๆ ได้ทานผลไม้อิ่มๆเสร็จนะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ ก็ก่อไฟให้น้องนะคะ หลับเรียบร้อยนะคะอ้วนน้อยของเรา นอนผิงไฟสบายใจเลย มงคลชัย ดูท่านอนนะคะแม่ๆนะคะกราบขอบพระคุณ อาตะกร้าผลไม้นะคะ ทุกๆตะกร้าเลยนะคะ นี่นะคะน้องอาได้ทานผลไม้อิ่มๆก่อนนอนนะคะแม่ๆหลับเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อากาศเย็นๆหนาวๆนะคะ ได้ อ่าพิงไฟนะหลับอุ่นๆเลยนะคะอ้วนน้อยของเรา วันนี้หลับเร็วแท้อาอ้วน วันนี้หลับเร็วนะคะแม่ <laughs> วันนี้ผลไม้หมดเร็วด้วยนะ วันนี้น้องเลยได้พักผ่อนเร็วนะคะ นอนพิงไฟสบายใจเลย อุ๊ย เสียงกลน เสียงกลนดังมากนะคะแม่แม่ หลับสบายเลยนะอ้วนนอนหลับฝันดีนะมงคล อุ๊ย พ่อควานแม่ควานนะคะ ก็อาก่อไฟให้น้องนะคะ อากาศเย็นนะคะแม่แม่อากาศเย็นนะคะดู หลับสบายเลยอ้วนน้อยของเรา
ไม่ไปจังไม่ได้ไกล
นะ
ที่อูไปแล้วเป็นวิไอพวกไว้
อืมเพราะว่าน้องนอนฝั่งนี้เนาะพ่อ นอนสบายใจเลย นอนหลับยาวๆเลยนะมงคลพักผ่อนนะคะแม่แม่ ยังทุ่มหนึ่งหรือยังนี่วันนี้ <laughs> ถึงทุ่มหรือยังเนาะมงคลใช้หลับแล้วนะคะแม่แม่นะได้ทานผลไม้อิ่มๆนะ ก่อไฟให้ก็หลับเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นอนหลับก่อนอ่าพ่อควานแม่ควานนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นกันเลยนะคะอ่ะอ้วนน้อยหลับก่อนแล้ว หลับสบายใจเลยเนาะมงคลชัยได้พักผ่อนเร็วนะวันนี้นะคะ อ่านอนหลับฝันดีนะอ้วนเดี๋ยวอาแม่ขอลงคลิปเพียงแค่นี้นะครับ นอนหลับฝันดีมงคลชัย